ลูกนัด มานั่งตรงนี้
เขาตบที่ต้นขาของตัวเองเบาๆณัฐมนทำตามอย่างว่าง่ายนั่งลงบนตักโดยไม่อิดออดยกแขนขึ้นเหนี่ยวรอบลำคอแกร่งที่ได้กลิ่นบุหรี่จางๆจากลมหายใจและริมฝีปากของเขาซึ่งมันกระตุ้นให้เธอมีความต้องการมากอย่างไม่ทราบสาเหตุ
รู้ตัวไหมว่ากำลังเล่นกับอะไร
รู้สิ รู้ทุกอย่างนั่นแหละ และฉันก็จะตามใจคุณทุกอย่างในค่ำคืนนี้ ณัฐมนจับมือใหญ่ขึ้นมาลูบไล้ทรวงอกเปลือยเปล่าของตัวเอง
ชักอยากรู้แล้วสิ ว่าเธอยังซิงอยู่หรือเปล่า ถึงกล้าทำอะไรแบบนี้
ถ้าไม่สิง จะไม่นอนด้วยว่างั้น นิ้วยาวเลื่อนไปแตะที่ริมฝีปากเล็กจิ้มลิ้มช่างเจรจา
ใครว่าล่ะ จะจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบต่างหาก
งั้นคุณก็ต้อง พิสูจน์แล้วล่ะ คีรติรู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองกำลังคิดและทำอะไรอยู่แต่แม่นกน้อยที่หลุดออกจากกรงทองจอมยั่วนี่สิจะรู้ไหมว่าตัวเองกำลังทำอะไร แต่ไม่ว่าอะไรก็ช่างตอนนี้เขาไม่มีเวลามานั่งสนใจอีกแล้ว ใบหน้าของคีรติเคลื่อนลงต่ำกระทั่งริมฝีปากทั้งคู่แตะกัน มันเป็นสัมผัสที่คุ้นเคยอย่างประหลาด แต่เธอแน่ใจว่าไม่เคยมีอะไรกับเฮียคีนคนนี้นี่เป็นครั้งแรกระหว่างเธอกับเขา ณัฐมนมั่นใจ
ถ้าเต็นท์มันแคบเกินไป ก็นอนกันตรงนี้เลยดีกว่า
ไม่อายผีสางเทวดาบ้างหรือไงกัน พูดมาได้
ด้านได้อายอด ไม่เคยได้ยินหรือไง
ณัฐมนเม้มปากแล้วทุบอกกว้างเบาๆเธอไม่ได้ขัดขืนจริงจังนักหรอกเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเธอกับเขาแต่ที่น่ากังวลมันคือเรื่องอื่นไปแล้วต่างหาก คิดมาถึงตรงนี้เธอก็เริ่มเข้าโหมดจริงจังขึ้น เฮียคินคะ
ครับ
เฮีย มีเมียมากี่คนแล้ว ถามไปแล้วใจก็ตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกลัว กลัวว่าคำตอบที่ได้รับจะทำเธอเคว้ง แต่ถึงมีมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกในเมื่อเขาดูดีขนาดนี้แต่เธอนี่แหละจะปล่อยให้พามาถึงนี่แล้วอยู่กับเขาในฐานะอะไรเล่า มัวแต่คิดอยากหนีออกจากกรงทองจนลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลย
คนเดียว
ไม่จริงหรอก รูปหล่อขนาดนี้จะมีเมียคนเดียวได้ไง
จริงๆมีคนเดียวแน่นอน แล้วไม่คิดมีคนอื่นอีกแล้ว
ณัฐมนใจแป้วถ้าไม่อยากมีคนอื่นแล้วลากเธอออกมาแบบนี้ทำไม คีรติเห็นความกังวลเกาะกินดวงหน้าสวยก็เผยรอยยิ้มออกมาบางๆ
เมียเฮียก็คนตรงหน้านี่ไง มีแค่คนนี้คนเดียว
โกหกกันหรือเปล่า
ไม่มีเหตุผลที่เฮียต้องทำอย่างนั้น ลูกนัดคือเมียของเฮีย คนเดียวและตลอดไป
เขาคำรามเบาๆในลำคอเมื่อมือน้อยเริ่มซุกซนและสุดที่เขาจะคาดคิด ณัฐมนผลักอกกว้างจนร่างสูงพลิกลงไปนอนหงายส่วนฝ่ายชายก็ไม่ยอมน้อยหน้าคว้าร่างงามมาคร่อมร่างตัวเองไว้ทันทีพร้อมว่าต่อ
คนอื่นๆก็แค่ทางผ่านเท่านั้น
ผ่านมากี่คนแล้วล่ะคะถึงชำนาญการขนาดนี้
เฮียจะผ่านมากี่คนก็ไม่สู้หยุดที่ลูกนัดคนเดียว
อย่ามาทำปากหวานหน่อยเลย นิ้วเล็กเลื่อนไปแตะที่ปากอยากได้รูปสวยเกินชาย
อยากชิมปากเฮียอีกเหรอ
คนบ้า ยังไม่ทันพูดเลย
แต่เฮียอยาก
ว่าพลางลูบไล้ต้นขาขาวนวลไปมาให้เธอรับรู้ถึงความพรักพร้อมของตัวเองในตอนนี้ว่ามีมากอย่างที่พูดจริง หญิงสาวพยายามขยับกายถอยห่างแต่กลายเป็นความผิดพลาดอย่างไม่ตั้งใจ
อยู่นิ่งๆสิลูกนัด เดี๋ยวได้อายพระจันทร์กับดวงดาวจนได้
เฮีย
ว่าไง
เสียงเข้มกดต่ำคล้ายกำลังควบคุมอารมณ์เต็มกำลัง เฮียต้องสัญญาก่อน ว่าเรื่องในคืนนี้เกิดขึ้นเพราะความเต็มใจตั้งใจและพร้อมรับผิดชอบ
เฮียเต็มใจ พร้อมรับผิดชอบลูกนัดอยู่แล้ว
ให้ตาย เขาอยากจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วแต่เธอก็ยังถามไม่เลิกสักที เฮียคิดว่าจะปกป้องฉันจากคุณพ่อได้จริงๆใช่ไหมคะ ใช่เธอต้องการความมั่นใจจากปากเขาเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้เธอจะยืนข้างเขาไม่ไปไหน และนั่นหมายถึงเขาก็ต้องยืดอกกล้ารับผลที่จะตามมาอย่างไม่เกรงเกรง
ลูกชายเจ้าสัวภาคิน ยังไม่เคยต้องพ่ายให้กับใครหรอกนะลูกนัด
ดวงตากลมโตมองศพในตาคมกริบอย่างกังวลแต่ก็ไม่มากแล้ว
คิดอะไรอยู่หึเด็กโง่ เธอคิดว่าการอยู่กับเฮียแล้วมีความสุขกว่าอยู่กับป๊าป๊าเฮียพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเธอนะลูกนัด
ขอให้จริง บอกด้วยรอยยิ้มหวาน